ไหนครับ อาเธอร์อยู่ไหนครับ
หนูหนูลูกนูนอันนูนเป็นเครื่องบินจิ๋ว
โอ้ยมีเครื่องบินปลาฉลามด้วย
ใช่ มีเครื่องบิน
สวัสดีครับก่อน
มีเฮลิคอปเตอร์ยิงสวัสดีครับมีเฮลิคอปเตอร์ยิงด้วย ไอเป็น อันนี้เป็นเอสของบินเหรอเนี่ย
ใช่
ขอไปดูตรงนู้น
ได้ครับ พาไปเลยครับ อาเธอร์พาแม่ลุยไปเลย
อันนู้นเป็นเฮลิคอปเตอร์ยิง
โอ้มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเป็นทหารใช่ไหมน่ะ
ใช่
โอ้โห
เป็นทหาร เป็นของทหารเลย
นั่นไง
ของทหาร
โอ้โห
ไม่อยากดูเลย
ครับ
ว่ามันจะเป็นอะไรเฮลิคอปเตอร์ยิงด้วย
ครับ
และจะมียำ
ขึ้นได้เปล่า
ไม่ได้
อันนี้ขึ้นไม่ได้เหรอ
ใช่มันสูงเกินไป มันสูง
อือหือโอ้โห
หนูกลัวมันจะบิน
อือหือ
หนูกลัวมันจะบิน
อืมเจ๋งไหม
พ่อ หนูจะกลัวมันจะบิน กลัวมันจะบิน
เป็นไงเธอเจ๋งไหม โอ้ นี่อันนี้ฝูงบินสองร้อยหนึ่ง
เครื่องมันยังอยู่ในนี้อยู่เลย
มันใช้ได้เนี่ย
ไม่ได้แล้วแหละน้ำมันเยิ้มเลย น่าจะไม่ไหว
พังแล้วเนี่ยมีสนิมเริ่มมีสนิมแล้ว เริ่มมีสนิมแล้วเนี่ยพังแล้ว เริ่มมีสนิมแล้วพังแล้วเนี่ย
มีขี้นกด้วยนะ
เริ่มมีสนิมแล้ว
อ่ะอาเธอร์อย่ามาถ่ายอาเธอร์อันนี้มันเป็นปลาฉลามด้วยเนี่ย อันนี้เครื่องรี เครื่องบินปราบ เรือดำน้ำเหรอ
อืม เครื่องไว้สำหรับค้นหาเรือดำน้ำเพราะมันขึ้นจากเครื่องบินขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบินได้เนี่ย มันน่าจะแบบเหมือนวิ่งใช้รันเวย์ฟังก์ชันได้
โอ้ หน้าตาน่ารักจังเลย โอ้โหย อาเธอร์ดูดิมันเจ๋งนะ โอ้โห ว้าว ปล่อยระเบิดได้ด้วยเธอ
ปล่อยระเบิดได้ด้วยนะตรงนี้จะมีระเบิดนะ
ตรงไหนตรงไหน
ตรงเนี้ย
ขี้ปันเปล่า
ตรงเนี้ย
เอาเร็ว
มันจะมีระเบิดตรงนี้
แล้วไหนลูกระเบิด ลูกระเบิดอยู่ไหน ชี้ให้แม่ดูหน่อย ลูกระ
หายแล้ว
นู่นไงนะ
นู่นไงวางอยู่นู่นไง
นู่นไง เอาไปชี้ให้แม่ดูหน่อย มีกี่อัน มีห้าหกเลยเหรอ
โอ้มันเยอะจังเลย
โอ้โห
เนี่ยมันหมุนไม่ไปแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห อาเธอร์ ลำนี้ใหญ่มากเลยเหรอ โอ้โห ได้ครับ มีอุระเบิดด้วยเหรอ คืออะไร
ปิ้วปิ้ว
นี่
ยิงปิ้วจะยิงจับโจร
อ๋อ ยิงกับโจรเลยเหรอ
มันจะยิงจับโจรนะคะเนี้ย
อือหือ
แล้วทำไมขึ้นลงแนวดิ่ง
อย่างเนี้ยพังแล้ว มันลำพังหมดเลย
พังเหรอ
ลำนี้ลำนู้นพังไปหมดเลย
ใช่เหรอ
ลำนี้ลำนู้นลำนี้ลำนู้น
อาเธอร์ชอบ
พังไปหมดเลย
อาเธอร์ชอบคันไหน
ชอบพัน นี่ชอบพัน นี้
โอ้ มันเจ๋งใช่ไหม เดินมาทางนี้ก่อนแล้วคนเก่ง โอ้โห ไหน โอ้โห ไหนเอเพนน้ำนะ
อันนี้ มันมีไวเปอร์ด้วย
มีไวเปอร์ด้วย สีอะไรอ่ะ แหม มิได้เกรงกลัวสิ่งใด
นี่มันลงน้ำได้ด้วยนะลูก ใช่ไหม มันน่าจะลงน้ำได้นะ มันมีทุ่น
ได้ มันแค่เก่าแก่
เก่าแก่อะ
ไม่ได้
<laughs> หมุนไม่ได้
อาเธอร์จะไปแงะไหมอะ
มันแข็งแล้วลูกมันหมุนไม่ได้
มันแข็งเนี่ย
โอ้โห
หลังล่ะ
มันหมุนจริง
ขนมมันจริงเหรอ หลังล่ะ
มันลำหนึ่งมันไม่น่าลอยน้ำได้
ขนมไม่จริงเหรอ
โอ้โห เขาเล่น
แม่น้ำ
มันมีหนามเหรอ พ่อ
ประตูน้ำทำงานเอง
เขาเล่นกันอย่างนี้เหรอเนี่ย อาเธอร์มีดอกอะไรด้วยน่ารักจัง
ไหนอ่ะ
มันไม่น่าบินขึ้นได้เลยว่ะ
นี่
แม่งแบบโครงเหล็กแบบ
นี่มีดอก
หนักๆอ่ะ
หนักหนัก
อาเธอร์อยู่ใต้ท้องเครื่องบินเหรอเนี่ย
ใช่หนูหาระเบิดอยู่เนี่ย หายแก้วมั้ง หนูก็ไม่รู้
โอ
อูระเบิดมันยิงหายแล้ว
้ ใช่เหรอครับ
อูระเบิดมันหาย มันจะเอาแต่ว่าแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
มันมีสนิมแล้ว มันเริ่มมีสนิมแล้วเนี่ย
มีงูเปล่าอยู่สเน็กออกมาจากรูอะ ไปหาคุณพ่อ
นี่เธอเนี่ย
แหมอาเธอร์หมุนตั้งนานแล้วพ่อ
เลอะขี้นกเปล่า
อ๋อเขาเล่นอย่างนี้เหรอเนี่ยเครื่องบิน อาเธอร์คุณพ่อดื้ออาเธอร์
เนี่ยเขาอะโชว์เล่น
อาเธอร์คุณพ่อดื้อ พ่อ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวหล่นหัวนางป๊อก
ค่อยลบมา มีล็อก
โหอันนี้มีปลดประจำการเยอะเลยมีสี่หนึ่งสี่ศูนย์สาม หนึ่งสี่ศูนย์หก หนึ่งสี่หนึ่งหก
โล เนี่ย เอ็ดสิบสามเอ็นโลเหรอ
โอ
เนี่ย้ สิบสี่สาม
พ่อพ่อไม่ใช่อาเธอร์หมุนหมุนล้อหลุดปลิ้ว
มันเก่าแก่มากแล้วเนี่ยมันทำแบบอะไรทำเวียดนาม
โล ปิ้ว
สภาพมันแย่มาก
โบรน
เครื่องมันไม่มีแล้วเหลือแล้ว เหลือด้านหน้า
ว้าย ว้าย โอ้โห แล้วนั่งกันยังไง
ก็นั่งข้างบนไง ข้างบนเป็นที่ของ
เออ ตอนนี้เราก็อยู่ในเครื่องบินอาเธอร์เออเออ
อยู่นี่
อ่าแม่นึกว่ามุดเข้าไปแล้ว
ไม่ใช่
เอ เจ็ด เอ เซเว่น อี บะขาคนขับก็ต้องเหยียบตรงนี้ เวลาเวลาขับเหมือนมอเตอร์ไซค์อ่ะเข้าเกียร์แล้วขาลงมาอย่างงี้ขาเอายื่นออกมานอกหน้าต่างเข้าเกียร์
ไม่มีสมอง
มา <laughs> ไม่เคยเห็นเวฟร้อยอ่ะเวฟร้อยเขาก็ขับแบบนั้นอ่ะเนี่ยเขาก็มีที่เหยียบแบบ
<laughs> ไม่มีสาระเลย
เขาอะเคยขับเวฟมันต้องเหมือนกันเชื่อดิ เรียนมา
ไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์
มันต้องคล้ายๆกันแหละ
เนี่ยลูกเชื่อนะดูหน้า
ใช่ใช่เจ้าเหล่านี้
เนี่ยใช่ลูกมันเอาขาออกมาเนี่ยยื่นออกมา หน้าต่างแบบเนี้ยแล้วก็มาเข้าเกียร์ เบรกน่าจะอยู่ฝั่งโน้นเวลาจะเบรกทีก็ต้องแบบ
แผด
เดินข้ามมาเอาขายื่นออกไปเบรกเฮ้ยเกียร์มันอยู่ฝั่งนี้ดิเบรกอยู่ฝั่งนี้
นี่
เฮ้ยหรือเปล่าวะจำไม่ได้วะ ต้องไปขับเวฟดูอะ
ไปเลยเหรอ ไป ลงไปเลยเหรอ
จอจี้อย่าได้พ่อ
ไป ให้มันบินไปที่
ไม่รู้แล้วใคร
พ่อแหละ
นี่เครื่องอะไร
อย่า
ของเรือ
อย่าหมุน
เขียนจะหล่นใส่หัว
เออแล้วเมียอยู่ข้างล่างด้วยนะ
มันไม่มีเครื่องแล้วมันไม่มีเครื่องแล้ว
บินอยู่ไหนอะ
เขาเชื่อมติดมาแล้ว
ดูเลย
นักบินอยู่ไหนอะ
เขาแงะเอาไปขายแล้ว
เอาไปขายเหรอลำนึงอะ
หาไปดูลำใหญ่ดีกว่า
ว้าว
แต่ว่าไม่น่าจะเปิดให้ขึ้น
นั่นน่ะอาเธอร์ขึ้นได้เปล่าไปดูดิ โอ้โห
ไม่แล้วคอปเตอร์อะทำไมจะต้องมีจะงอยจมูกไม่เข้าใจ
น่ารัก
ฮะ
น่ารัก
มันจะงอยทำไมเมียนเลย
<laughs> น้องอาเธอร์ ไม่ใช่มาทางนี้สิครับ ห้ามขึ้นครับ
นะครับ
ครับ
ห้ามขึ้น ลำนึงห้ามขึ้นเหมือนกัน ลำนู้นจะห้ามขึ้นแต่มันบินไป
มันบินไปไหนลูก เอามาเร็วไปดูทางนู้นต่อเร็วอันนี้มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยป่ะ
เครื่องบินเครื่องบิน ส่วนเราโตมาก็มีโดรนแล้ว อาเธอร์น่าจะชอบโดรน
อ้าวมีโยตรงนี้ด้วยเหรอ
ว้าวโอ้ยเด็กน้อยอยู่ในเฮลิคอปเตอร์ทิ้งเลยพ่อ
ทิ้งเลยทิ้งไว้นี่แหละ
bye bye ด้วย
บ๊ายบาย ครับ
โอ้ยน่ารักจัง
ตรงนี้มันสูง
จะลงแล้วเหรอ
ไม่เล่นแล้วเหรอ
ไม่เล่นแล้วโอ้ย
ดูเล่นสนุก
เพราะอะไรนะที่ที่นู่นเขาไม่ให้จับไม่ให้ขึ้นเลย
ขึ้นมี
ฮะ
มี ขึ้นได้ bye bye หน่อย
บ้า
ส่งจุ๊บด้วย ฟินไหมครับตอนนี้อาเธอร์อยู่ไหนครับ
อยู่บนเฮลิคอปเตอร์
ไหนพาพาไปดูซิเฮลิคอปเตอร์มีอะไรบ้าง
เฮลิคอปเตอร์เนี่ย
มีนี่
ขับให้ดูหน่อยดิ
ขับให้ดูหน่อยครับ
ขับได้ไหม
ไหนโอ้โหเอาขึ้นเลย
ไม่อยู่
ขับให้ดูหน่อยได้ไหม
ขับไปได้ขับอะขับให้พ่อดูหน่อย
พ่อขึ้นเฮลิคอปเตอร์
หน้าหน้า หน้าจอเป็นหน้าจอปลอมแล้วนี่
ใช่แกะหมดแล้ว
โอ้ยคุณพ่อ
ไหนอะขับแล้วโอ้ยมันขับตรงนั้นเหรอ นี่เราต้องเปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อน
เธอนู่นไปเปิดสวิตช์ข้างบนแรก
แป๊กแป๊ก
เครื่องบินตกวูบ
ไม่รู้กูปรับมั่วหมดแล้วกูเห็นนักบินทำกู
<laughs> ตก โอ้ยอาเธอร์พาขึ้นนะครับอ๋อ
ปรับ เอฟ เอ็ม มันนี่ เอฟ เอ็ม
จูนจูน
ชวนฟังหวยฟังหวย
<laughs> ไล่นกอ่ะ
เฮ้ยมีแอร์ด้วยอ่ะ มีเครื่องปรับอากาศด้วย
โอ้